สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้ลุ้นหนัก 11-12 เมษายนนี้แจ้งผลคนหมดสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทและแจ้งให้คนก้ำกึ่งส่งข้อมูลเพิ่มเติม วันเสาร์อาทิตย์ที่ 11 และ 12 เมษายนนี้นะครับจะเป็นวันที่จะมีการฟันธงนะครับแจ้งผลให้คนที่หมดสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทนะครับได้รับทราบอย่างชัดเจนนะครับว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบคุณสมบัตินะครับแล้วก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ภาครัฐจะโอนเงินช่วยเหลือตามมาตรการนี้ โดยจะเริ่มส่ง SMS ข้อความไปทางเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านลงทะเบียนไว้หรืออีเมลที่ท่านแจ้งไว้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้นั้นรอตรวจสอบข้อมูล นอกจากนี้นะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะมีการแจ้งให้กลุ่มอาชีพนะครับที่ลงทะเบียนไว้และที่เรียกว่ากลุ่มก้ำกึ่งนะครับก็คือต้องมีการส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปทางระบบของเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับดำเนินการยืนยันตัวตนของท่านนะครับให้ชัดเจนว่าท่านเป็นคนที่ประกอบอาชีพจริงๆตามที่ลงทะเบียนไว้นะครับและอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาท ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับและถ้ายังไม่ชัดเจนอีกนะครับก็จะมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับซึ่งอาจจะเป็นบุรุษไปรษณีย์ในท้องที่ต่างๆนั้นเข้าไปตรวจสอบนะครับว่าตัวท่านนั้น มีร้านค้านะครับหรือว่ามีการประกอบอาชีพรับจ้างจริงตามที่ลงทะเบียนไว้นะครับและท่านเป็นรายย่อยเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับและได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาโควิด -19 นะครับเมื่อทุกอย่างข้อมูลครบถ้วนชัดเจนนะครับก็จะดำเนินการอนุมัตินะครับแล้วก็โอนเงินให้กับท่านในวันต่อๆไปนะครับโดยในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับทางกระทรวงการคลังจะงดการโอนเงินชั่วคราวนะครับเพื่อเคลียร์นะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนซึ่งทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ประมาณ 26 ล้านคนนะครับเพื่อให้มีความชัดเจนนะครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะคัดกรองรอบที่1เนี่ยก็จะมี3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่ได้เงินแน่นอนแล้ว กลุ่มที่ไม่ได้เงินแน่นอน และกลุ่มก้ำกึ่งนะครับที่จะต้องมีการส่งข้อมูลเพิ่มเติมและตรวจสอบในพื้นที่ควบคู่กันไปด้วยครับ ทั้งนี้เพื่อให้เงินนั้นเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างตรงตัวและก็ตรงจุดมากที่สุดครับ ซึ่งในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงการคลังได้โอนเงินให้กับคนที่ผ่านเกณฑ์ในงวดแรกไปแล้วเนี่ยประมาณ 1,400,000 คนนะครับแล้วก็จะหยุดโอนชั่วคราวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับโดยจะเริ่มโอนเงินงวดที่2นะครับให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในลำดับต่อไปนะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 13 เมษายนเป็นต้นไปนะครับโอนให้ทุกวันอย่างต่อเนื่องตามลำดับกันไปนะครับโดยเงินจะโอนก่อน 10 โมงเช้าของทุกวันนะครับท่านสามารถไปตรวจสอบไปตรวจเช็คกันได้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดนะครับวันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ